สวัสดีครับท่านผู้ชม
นะคะแล้วก็ส่วนใหญ่รอด
อี พี นี้ครับ
ในนั้น
เรามา
แม่ลิงที่กำลังตั้งท้องอยู่ค่ะ
นี่ครับไอ้ไข่วัดเด็กวัดเจดีย์นะครับ
ชื่อว่าน้องเอ็นดูค่ะ
ในงวดที่สิบหกเดือน
อายุเพียงแค่สอง
มิถุนายนสองห้าหกสี่ครับ
โดยตัวแม่ลิงแสมเนี่ยนะคะก็เป็นหนึ่งใน
พอดีมีเพื่อนเขา มาแก้บนนะครับที่ถูก เลขสี่ห้านะครับ เราก็ได้นำเสนอครับ ใน อี พี นี้นะครับไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์อภินิหารความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ในงวดที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกสี่นะครับที่เข้ามารับชมเป็นจำนวนมากนะครับถึง หนึ่งหมื่นสามพัน คนเลยทีเดียวนะครับต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับ ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี ครับไทยรัฐเดลินิวส์บางกอกทูเดย์ครับ และขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี นะครับไทยรัฐเดลินิวส์บางกอกทูเดย์นะครับที่ถูกรางวัลในเลขสี่ห้านะครับ ในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกสี่ครับทั้งสามสำนักครับ นะครับเราจะให้ดูกันเลยนะครับ นี่นะครับในเลขสี่ห้านะครับมีทั้งสามสำนักเลยนะครับสี่ห้าห้าสี่นะครับอันนี้เราให้ดูของไทยรัฐนะครับ ทั้งสามสำนักให้ตรงกันหมดเลยนะครับสี่ห้าห้าสี่นะครับงวดที่แล้วครับ ไทยรัฐให้มีกี่ตัวนะครับมาตรงในเลขสี่ห้าครับ ไทยรัฐบางกอกทูเดย์ เดลินิวนะครับให้ตรงกันเป๊ะเลยนะครับสี่ห้าครับ นี่นะครับไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์อภินิหารความศักดิ์สิทธิ์นะครับกับเลขหางประทัดนะครับ ในงวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกสี่ครับ ไอ้ไข่วัดเจดีย์อภินิหารความศักดิ์สิทธิ์ครับ กับเลขหางประทัดนะครับ ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี ด้วยนะครับ นี่ครับ เอฟ ซี ได้มานะครับงวดนี้นะครับสามหกแปดนะครับสามหกแปด สามตัวนะครับกลับไปกลับไปกลับมานะครับหกสามแปด แปดสามหก หกสามแปดนะครับ ข้างเขาได้เลขที่เป็นสองตัวด้วยนะครับเป็นหกสองนะครับเราก็ เดี๋ยวมาพิจารณากันดูนะครับว่า จะได้เลขอะไรจากเลข สองตัวของเลขหางประทัดนะครับ เดินทางไปสักการะไอ้ไข่วัดเจดีย์ก็ ใส่แมส ติดเจลแอลกอฮอล์ไปด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัย ในในการที่ว่าจะไม่ให้ติดไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ นี่นะครับผมได้แล้วครับเลขหางประทัด จากแก้บนนะครับ เลขหกสองสามหกแปดนะครับก็จะได้หกสองสองหกสามแปดแปดสาม หกแปด แปดหกนะครับ แล้วก็หกสามสามหกครับ ในงวดที่สิบหก มิถุนายนสองห้าหกสี่นะครับ อภินิหารความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ไอ้ไข่วัดเจดีย์ครับ หกสองสองหกแปดหกหกแปดสามแปดแปดสามหกสามสามหกครับ อย่าลืมนะครับ เดินทาง ไปอำเภอสิชลนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ทางสายใต้นะครับไป ทางถนนเพชรเกษมนะครับ ท่านก็ ที่ชอบชื่นชอบในการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับนี่นะครับไอ้ไข่พิหารความศักดิ์สิทธิ์วัดเจดีย์ตำบลฉลองอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ อย่าลืมนะครับ เข้ามารับชมช่องเราช่องสถานีมีหวยนะครับ ของเราจะได้ นำหวยเด็ดหวยดังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วไทยนะครับ มานำเสนอให้ เอฟ ซี ทุกงวดทุกงวดนะครับ ในงวดนี้เราก็ได้นำเสนอ ไอ้ไข่วัดเจดีย์นะครับ จากเลขหางประทัดนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ แล้วเราเรายังมีหวยไทยรัฐเดลินิวส์บางกอกทูเดย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วไทยนะครับ ไม่ว่าหวยซองและหวยต่างๆนะครับ เราจะนำเสนอให้แก่ เอฟ ซี นะครับสำหรับงวดนี้นะครับ ไปเก็งตามเลขหางประทัดนะครับ ขอให้ถูกหวยรวยๆทุกคนนะครับ สวัสดีครับ